นี่เป็นหูฟัง True Wireless สายเกมมิ่งอีกตัวที่ชาวเกมเมอร์ควรจับตามองอย่างยิ่งครับ สวัสดีครับ ผมกุ๊กจากทีมงาน สี่สองห้า Audio นะครับ ตำแหน่ง Content Creator Creative และ Product Specialist ครับผม วันนี้ผมจะมารีวิวหูฟัง True Wireless ตัวใหม่สายเกมมิ่งนะครับผมจากแบรนด์ที่ชาวเกมเมอร์รู้จักกันเป็นอย่างดี นั่นก็คือ ROG Cetra นะครับผม ซึ่งมันจะเป็นยังไง เสียงดีไหมเล่นเกมดีไหม เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวให้ทุกท่านชมกันครับ อย่างแรกนะครับเรามาดูกันที่ดีไซน์ของเจ้า ROG Cetra กันก่อนเลยนะครับผมนี่คือหน้าตากล่องชาร์จของหูฟัง ROG Cetra นะครับผมด้านหน้าก็จะมีโลโก้ ROG ที่ชาวเกมเมอร์เนี่ยรู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับด้านหลังนะครับผมก็จะเป็นช่องเสียบสายชาร์จ ยู เอส บี-C นะครับผมกล่องชาร์จเนี่ยเขาดีไซน์มาให้เราเปิดแบบเป็นแบบฝาพับ เมื่อเราเปิดฝาออกมานะครับผมเราก็จะพบกับเจ้าหูฟังนะครับผม ROG Cetra นะครับผมแล้วก็มีไฟ RGB โลโก้ ROG นะครับผมสวยๆ งามๆเลยนะครับ แล้วก็ด้านหน้าก็จะมีไฟ แอล อี ดี บอกสถานะของแบตเตอรี่กล่องชาร์จนะครับผมเมื่อเราหยิบหูฟังออกมานะครับผมหูฟังก็หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ มาในแบบทรงก้านนะครับผมตรงนี้เฉพาะตรงนี้นะครับผมจะเป็นโซนสัมผัสสำหรับแตะเล่นเพลงหยุดเพลง รับสายโทรศัพท์ หรือว่าเข้าโหมดฟังก์ชันอะไรต่างๆ ตัวหูฟังนะครับผมมาในทรงของ in ear นะครับผมซึ่งท่อนำเสียงของเขาเนี่ยจะไม่ค่อยเอ่อยาวมากนะครับผมเวลาสวมใส่เนี่ยจะไม่ค่อยอึดอัดหูมากนะครับผมก็คือท่อนำเสียงเขาจะตื้นนะครับผมใส่แล้วจะยังมีความแบบสบายไม่จุกหูมากนะครับผมมากันที่เรื่องฟังก์ชันของเจ้า ROG Cetra True Wireless กันบ้างนะครับผม ROG Cetra นะครับผมมาพร้อมกับ Bluetooth ห้าจุดศูนย์ นะครับผมมีระบบตัดเสียงรบกวนนะครับแบบ Hybrid Active Noise Cancelling นะครับผมที่สามารถปรับได้ สอง ระดับ แล้วก็มีโหมด Ambient Sound นะครับผมสำหรับใช้ฟังเสียงรอบๆตัว แน่นอนครับผมว่าเป็นหูฟัง True Wireless สาย Gaming ต้องมาพร้อมกับโหมด Gaming Mode นะครับผมหรือว่า Low Latency Gaming Mode นะครับผมที่เมื่อเราเปิดใช้งานโหมดนี้แล้ว ขณะเราเล่นเกมเนี่ยจะช่วยลดเสียง delay ได้ต่ำมากๆ จนแทบจะไม่รู้สึกว่ามัน delay เลยขณะเราเล่นเกม เจ้า ROG Cetra นะครับผมมีมาตรฐานการกันละอองน้ำที่ระดับ ไอ พี เอ็กซ์ สี่ นะครับผมนั่นก็คือสามารถที่จะใช้ใส่กันเหงื่อได้ แล้วก็ใส่ออกกำลังกายในชีวิตประจำวันได้ ROG Cetra นะครับผมติดไมค์หูฟังมาข้างละ สอง ตัวนะครับผมก็คือรวมกันเป็น สี่ ตัวนะครับผมสำหรับใช้รับเสียงพูดแล้วก็ตัดเสียงรบกวนตอนคุยโทรศัพท์นั่นเองนะครับ ROG Cetra True Wireless นะครับผมสามารถฟังเพลงต่อเนื่องได้สูงสุด สี่จุดแปด ชั่วโมง หรือเกือบ ห้า ชั่วโมงแบบเปิดโหมดตัดเสียงรบกวน Active Noise Cancelling ตลอดการใช้งานนะครับผมและสามารถชาร์จแบตเตอรี่เพิ่มกับกล่องชาร์จได้อีก สิบเจ็ด ชั่วโมงนะครับผมรวมทั้งสิ้นประมาณ ยี่สิบสอง ชั่วโมงนะครับผมอีกทั้ง ROG Cetra ยังรองรับ Wireless Charging ด้วยนะครับผม ซึ่งถ้าเกิดว่าใครมีแท่นชาร์จไร้สายก็สามารถที่จะชาร์จแบตเตอรี่ได้ ไม่ต้องเสียบสายชาร์จให้ยุ่งยากนะครับผม ROG Cetra True Wireless นะครับผมรองรับแอปพลิเคชัน Armoury Crate นะครับผมที่สามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS และ Android นะครับผม ในแอปพลิเคชันก็จะมีให้เราปรับ อี คิว เสียงแบบ preset นะครับผมแล้วก็สามารถปรับ อี คิว แบบ manual ได้ แล้วก็ปรับ อี คิว เสียงแบบตอบโจทย์เฉพาะแนวเกมได้นะครับผมซึ่งนั่นก็มี เอฟ พี เอส มี อาร์ พี จี เยอะแยะมากมายเลยนะครับผมก็เราก็สามารถที่จะ อี คิว เสียงให้เหมาะกับแนวเกมที่เราเล่นได้ อีกทั้งยังมี อี คิว แบบที่ให้เราปรับแบบ manual ได้อีกด้วยนะครับผมมาพร้อมกับ อี คิว แบบ สิบ band นะครับผมที่ถ้าเกิดใครชอบปรับ อี คิว แบบ manual เนี่ยถูกใจตัวนี้แน่นอนนะครับผมและนี่ก็เป็นสเปคและฟีเจอร์ทั้งหมดของเจ้า ROG Cetra True Wireless นะครับผมต่อไปเดี๋ยวผมจะไปทดสอบคุณภาพเสียงไมโครโฟน แล้วก็ทดสอบ delay ตอนเล่นเกมให้ทุกท่านชมนะครับผมไปดูกันเลยครับ
ฮัลโหล test ครับผมนี่คือเสียงไมค์ของ ROG Cetra True Wireless ในสถานที่ที่ไม่มีเสียงรบกวนนะครับผมฮัลโหล test หนึ่งสองสามสี่ฮัลโหล test หนึ่งสองสามสี่ครับ ฮัลโหล test ครับผมนี่คือเสียงไมค์ของ ROG Cetra True Wireless เป็นสถานที่ที่มีเสียงรบกวนแบบเป็นถนนใหญ่นะครับผมฮัลโหล test หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสามสี่ครับ
ต่อไปมาที่เรื่องประสบการณ์การใช้งานส่วนตัวของผมเองนะครับผมซึ่งเท่าที่ผมได้ลองใช้เจ้า ROG Cetra True Wireless มาเนี่ยพบว่าเป็นหูฟัง True Wireless Gaming ที่น่าสนใจมากๆอีกตัวหนึ่งเลยนะครับ ในเรื่องของดีไซน์นะครับผมผมชอบไฟ RGB ในกล่องชาร์จของเจ้า ROG Cetra มากๆเลยนะครับผมคือแบบอย่างตั้งแต่ผมผ่านหูฟัง True Wireless ที่มันแบบ Gaming Gaming มาเนี่ยยังไม่เคยเจอไฟแบบไฟแบบเขาเรียกว่าอะไร breathing ใช่ไหมเป็นไฟแบบหายใจเข้าหายใจออกอะครับผมมันทำให้แบบเออดู user experience มันดูดีอะมันดูเท่ดีนะครับผมการสวมใส่ต้องบอกเลยครับว่าเขาออกแบบมาได้ใส่สวมใส่สบายมากๆนะครับผมผมทดสอบใส่เล่นเกมเนี่ยครับผมประมาณชั่วโมง สอง ชั่วโมงนะครับยังรู้สึกว่าแบบไม่ได้ปวดหูนะครับผมยังรู้สึกว่าใส่ต่อไปได้นะครับผมอีกทั้งเรื่องของโหมดตัดเสียงรบกวน Active Noise Cancelling ก็ทำได้ดีนะครับผมผมจะใช้ระดับ Heavy นะครับผมซึ่งสามารถปรับได้ สอง ระดับนะครับผมตอนที่ผมใช้เนี่ยเอาไปใช้ข้างนอกไปฟังเพลงข้างนอกแล้วเปิดโหมดตัดเสียงรอบข้างแบบ Heavy เนี่ยก็พบว่าเสียงรอบๆตัวเนี่ยก็เบาลงไปเยอะนะครับผมแต่ก็ยังได้ยินมียังได้ยินเสียงแบบแหลมๆไกลๆของพวกเสียงรถแบบพวกเสียงรบกวนย่านแหลมอยู่ แต่ว่าเวลาเปิดเพลงฟังเพลงแล้วเนี่ยก็แทบไม่ไม่รู้สึกเสียงรอบตัวแล้วครับผมในส่วนของโหมด Ambient Sound นะครับผมหรือว่าโหมดฟังเสียงรอบข้างผ่านหูฟังนะครับผมเจ้า ROG Cetra เนี่ยก็ให้โทนเสียงได้ชัดเจนนะครับผมมีความเป็นธรรมชาติระดับหนึ่งนะครับผมแล้วก็สามารถที่จะใช้งานได้จริงนะครับผมแล้วก็มีมิติที่ไม่หลอกหูด้วยนะครับผมถ้าเกิดว่าใครใช้โหมดนี้บ่อยๆนะครับผมเจ้า ROG Cetra True Wireless เนี่ยก็ให้โหมดฟังเสียงรอบข้างได้ดีมากๆเลยครับในเรื่องของการใช้คุยโทรศัพท์นะครับผมเท่าที่ผมได้ลองใช้ ROG Cetra True Wireless คุยโทรศัพท์ในชีวิตประจำวันก็พบว่าถ้าคุยในที่เงียบเนี่ยสามารถใช้คุยได้ดีเยี่ยมเลยครับผมก็คือเสียงพูดชัดเจนปลายสายฟังเรารู้เรื่องนะครับผมแต่เมื่อไหร่ที่ไปใช้คุยในที่สถานที่ที่มีเสียงรบกวนเยอะๆอย่างเช่นข้างนอกเนี่ยปลายสายอาจจะฟังเสียงเราได้ลำบากลงนิดนึงนะครับผมอาจจะต้องออกเสียงพูดดังขึ้นเล็กน้อยนะครับผมแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลแล้วไม่ว่าจะคุยในที่เงียบหรือที่มีเสียงรบกวนเนี่ยปลายสายก็ยังฟังเสียงเรารู้เรื่องนะครับผมส่วนในเรื่องของการเล่นเกมนะครับผมเท่าที่ผมทดสอบใช้เล่นเกม เอฟ พี เอส อย่าง พับจี แล้วเนี่ยเปิดโหมด Gaming Mode แล้วนะครับกับโทรศัพท์ iPhone นะครับผมพบว่า delay ต่ำมากๆครับอยู่ในระดับที่แทบจะไม่รู้สึก delay เลยนะครับผมกดยิงปืนเสียงปืนออกตามนิ้วเลยครับผมส่วนในอุปกรณ์ Android นะครับผมก็ผมรู้สึกว่ามี delay มากกว่า iOS นิดนึงนิดเดียวเท่านั้นนะครับผมแต่ก็ยังอยู่ในระดับที่เราไม่รู้สึก delay เลยขณะเราเล่นเกม ในส่วนของมิติเสียงของการเล่นเกมนะครับผมเจ้า ROG Cetra เนี่ยทำได้ดีมากๆนะครับผมเท่าที่ผมได้ ลองจับจุดแข็งของมันนะครับผมก็คือเรื่องของการถ่ายทอดทิศทางของเสียงนะครับผมจากเกมพวกเกมยิงๆนะครับผมเจ้า ROG Cetra เนี่ยให้ทิศทางของเสียงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทางซ้ายทางขวาเนี่ยได้คมแม่นยำแล้วก็ฟังง่ายจับทิศทางง่ายมากๆเลยนะครับผมมาในเรื่องโทนเสียงของ ROG Cetra True Wireless กันบ้างนะครับผมสำหรับผมเนี่ยเจ้า ROG Cetra True Wireless เนี่ยให้น้ำเสียงที่ฟังสนุกมากๆเลยนะครับผมโดยเฉพาะเสียงย่านเบสนะครับผมที่โดดเด่นกว่าเสียงย่านกลางและย่านแหลมนะครับผมซึ่งเมื่อเพื่อนๆฟังเพลงกับ ROG Cetra True Wireless แล้วเนี่ยเพื่อนๆจะได้เสียงเบสที่แบบออกแบบมวลขนาดใหญ่นะครับผมแล้วก็มีแรงปะทะที่ชึบชับฟังสนุกนะครับผมเด่นพวกเสียงกระเดื่องกลองพวกอะไรเงี้ยครับถ้าเกิดว่าใครชอบแบบฟังพวกเสียงเบสฟังพวกเสียง percussion เสียงกลองอะไรประมาณนี้น่าจะชอบเสียงของเจ้า ROG Cetra True Wireless ตัวนี้นะครับผมในส่วนของเสียงร้องก็สามารถทำได้ดีครับผมเสียงร้องจะโทนออกแนวอุ่นๆนะครับผมไม่ถึงกับสว่างมากนะครับผมแต่ว่าก็ยังให้รายละเอียดของเสียงร้องได้ดีครบถ้วนนะครับผมเช่นเดียวกับเสียงแหลมครับเสียงแหลมก็ทำได้ดีเช่นกันเสียงแหลมของ ROG Cetra True Wireless เนี่ยจะออกนุ่มๆนะครับผมไม่ได้ออกมีขึ้นคมขึ้นขอบมากไม่ได้ใสมากนะครับผมแต่ว่าโทนโดยรวมเนี่ยจะออกแนวเบสออกแนว warm นะครับผมแล้วก็ให้จังหวะที่แบบฟังสนุกนะครับผมส่วนตัวผมผมว่าน้ำเสียงของ ROG Cetra True Wireless ตอบโจทย์กับเพลงแนว อาร์ แอนด์ บี ยุคใหม่มากๆเลยนะครับอย่างเช่น The Weeknd นะครับผมหรือเพลงป๊อปสมัยใหม่นะครับผมก็ให้จังหวะที่ฟังสนุกแล้วก็เสียงร้องที่จับต้องได้แล้วก็ฟังสบายซึ่งน้ำเสียงของ ROG Cetra True Wireless เนี่ยก็จะเหมาะกับคนที่ชอบเบสหนักๆชอบเสียงฟังสนุกๆนั่นเองครับครับก็มาถึงช่วงสรุปกันแล้วนะครับผม ROG Cetra True Wireless นะครับผมเป็นหูฟัง True Wireless สายเกมมิ่งที่น่าสนใจ แล้วก็ใช้เล่นเกมได้ดีมากๆอีกตัวหนึ่งของตลาดณตอนนี้นะครับผมซึ่งผมว่ามันเหมาะกับคนที่หาหูฟัง True Wireless นะครับผมหาหูฟังไร้สายสำหรับเล่นเกมโทรศัพท์ในชีวิตประจำวันทั่วไปนะครับผมอยากได้หูฟังที่ delay น้อยๆแล้วชอบหูฟังที่ให้โทนเสียงเบสได้หนักหน่วงฟังสนุก และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับผมชาวเกมเมอร์นะครับผมที่ชื่นชอบหรือว่าเป็น เอฟ ซี ของแบรนด์ ROG เนี่ยน่าจะต้องถูกใจเจ้า ROG Cetra True Wireless ตัวนี้อย่างแน่นอนครับแล้วถ้าเกิดว่าใครสนใจเจ้าหูฟัง True Wireless ROG Cetra ตัวนี้นะครับผมก็ไม่ต้องไปไหนไกลนะครับผมสามารถกดสั่งซื้อได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สี่สองห้า ดีกรี ดอท คอม นะครับรีวิวชัดคัดของดีสั่งง่ายส่งไวได้ของชัวร์ครับ